นาชิเอมิร้านนี้ดูท่าจะแพงน่าดูเลยนะคะ จะสั่งไหวเหรอไม่ต้องห่วงหน้า ดูและจำและนำไปใช้ รับอะไรดีครับคุณลูกค้า ขอข้าวซอยค่ะ เอาเดินไปทางซ้ายก็ข้าวซอยเลยครับ เฮ้ย <laughs> เราเล่นครับ รับอะไรดีครับ ฉันขอสเต็กหนึ่งที่ สเต็กหนึ่งที่นะครับดีเดียวค่ะ ฉันขอไม่เอาเนื้อ ไม่เอาผัก ไม่เอามันฝรั่ง ไม่เอาเฟรนช์ฟรายไม่เอาขนมปังกระเทียม ไม่เอานู่น ไม่เอานี่ ไม่เอานั่น ไม่เอานู่น แล้วก็ไม่เอาหลายๆอย่าง แล้วสรุปคือไม่แดกค่ะ โอเคครับ ฮะ เป็นไงล่ะ เทคนิคสั่งอาหารโดยไม่ต้องจ่ายตังค์น่ะ นะคะ คราวหน้าไม่ต้องพาหนูมาแล้วนะอ้าวทำไมล่ะ หนูอายเขาค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเงียบๆก่อน ไฮไลท์กำลังจะมา ฮะ ไฮไลท์ไหนคะ นี่ไง นี่ไง กินให้เต็มที่เลยนะครับ นี่คือของโปรดคุณท่านได้เลยครับ จำได้ไหม ดูเหมือนว่าคุณยังไม่ลืมฉันสินะว่าฉันชอบกินอะไรน่ะ <laughs> ก็แง่สิครับ คนเคยรู้สึกมีอะไรที่ดีต่อกันเนี่ยก็ต้องจำได้อยู่แล้ว แต่ก็เริ่มเปิดประเด็นเลยกัน คุณต้องการอะไรกันแน่ เฮ้ย คุณนนภาครับ จริงๆแล้ว ผมน่ะ เลิกกับคุณภรรยาแล้วล่ะครับอ่ะฮะ โอ้แม่เจ้าสิ่งคือดีกันนี่หว่า นี่คุณเลิกกับนางนิตยาแล้วเหรอคะครับ พวกเราทั้งสองคนเข้ากันไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วธนะเขายอมเหรอ ไม่ยอมหรอกครับ แต่ผมแค่อยากจะมาบอกคุณเฉยๆนะ นี่อย่าบอกนะว่าจะใช้ฉันไปขึ้นมือเหรอคะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก โอ้ยดูกำลังดูเดะเผ็ดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่ช้ามาผจญต้องมาแน่นอน อะไรคือมาผจญเหรอคะในช่วงเวลาที่พระเอกนางเอกกำลังจะคืนดีกันนั้น ก็ได้มีตัวละครอีกคนนั้นเข้ามา นั่นก็คืออะไรคะ นางร้าย คุณอยู่นี่เอง คุณเปียพล ลิตยาฮะนั่นไงตามสูตรนางร้ายมาแล้ว นะคะแน่ใจว่านี่นางร้ายนะฮะทำไมเหรอก็ดูสิคะ มันทำไม เฮ้ยกระเทยบ้านไหนนี่กระเทยพ่อสิกูนางร้าย อธิบายมาซะคุณเปียพล คือว่า นี่มิ้นคะตอนแรกกูจะตั้งละครชื่อนี้ว่ามนรักลืมไม่ได้ แต่พอกูเห็นหน้านางร้ายเท่านั้นแหละกูเปลี่ยนชื่อเลยเป็นชื่อว่าอะไรคะมนรักข้ามเพศ โอ้โหโคตรแนว